ชอบความ
ใช้ forceps นะ คีบออกไปอย่าโดนมันนะ
เปิดเซตแล้วก็คีบเลย
เปิดเสร็จแล้วคีบยังไม่ใส่ถุงมือ
ยังไม่ใส่นะคะนี่ถ้าสอบนะเขาให้คนเดียวนะหนูต้องทำแบบนี้นะคะทำคีบออกมา เพราะมือเรายังใส่ถุงมือไม่ได้
สอบ forceps
โอเค คีบนี้ออกก็ได้คีบออก
มือมันสั่น
โอเคคีบขันออกมา
คันคันคัน
หัน
ต้องได้ค่ะ เดี๋ยวคุณลอง
ขอลองได้ไหม
อันนี้ก็ได้นะ พอจะได้
ต้องหาวิธี
พอเวลาสอบแล้วมันคว่ำลงอ่ะ
โอ้ แบบตรึกตรึกตรึกอะ
โอ้ยแค่หยิบขันออกมานี่ก็
ให้หมดนี่คือแบบคอนหมดเลยนะ
3 นาทีแล้ว
ฮะ 3 นาทีแล้วใช่ไหม นะอันนี้คือเราจะไว้ฟาสอันนี้คือเราจะ คิดไว้เลยนะอันนี้เราจะบีบหนูก็ทำเลยขั้นตอนที่หนึ่ง
KY
นะเตรียมของ
เพราะเราช่วยเหลือตัวเองนะบีบลงไป
ทิ้งกล่อง
ไม่มีที่ทิ้ง
อ่ะทิ้งแล้ว
ตีที่ว่าทิ้ง
เอาสูงสูง
โอเค ปิด เสิร์ฟให้ตัวเองเวลาเสิร์ฟให้ตัวเองก็ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะคะแต่อันนั้นมันจะลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งนะปกติเราเสิร์ฟนะเราจะกาง อย่างนี้นะแล้วก็ให้มันวางลงไป ฉีกอย่างนี้เลยเสิร์ฟให้ตัวเองนะคะเรามาดูซิอะไรที่เราจะต้องใช้ในนี้เองอีกไหมไม่มีละโอเคนี่เดี๋ยวหยิบทีหลังได้ใส่ถุงมือค่ะโอ้ยน้ำฟลัด เปิดใส่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูไปจดไว้แล้วก็ท่องนะว่าหนูต้องทำแบบนี้นี่คือทำคนเดียว อย่าเตี้ยเตี้ยให้ดี ลงไปโอเคพอ ใส่ถุงมือ
ไม่ไหวไม่ไหว
พอใส่ถุงมือเราค่อยมาจัดการ
ละลาย
ได้อยู่
คนนะคนนะ
ยกสูง
ตั้งใจตั้งใจก่อนตั้งใจก่อน
เดี๋ยวถึงเวลาต้องเอาแป้งมาโรยเยอะๆนี่คือถ้าเตรียมด้วยตัวเองเราก็เห็นไหมคะเราก็ทำทุกอย่างเลยเพราะมือเราจะไปใส่ถุงมือเนี่ย
ตั้งใจก่อน
ไม่ได้
10 นาทีไม่น่าทัน
จริงๆควรให้ครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันจะได้ มีเวลานั่นนี่ คุณเกียรติพูด
หนูเป็นผู้ประจานหนู
10 นาที
เดี๋ยวจะ
เพราะ
3 นาทีแล้ว
ไลน์บอกเขาแล้วกันว่า
เพราะว่าหนูสอบกันวันที่9 กันยาค่ะ
เอาไปสอบเขาแล้วสอบกับครูสอบอะไร
ยังไม่เห็นมีนะคะเพราะว่าวันที่9เป็นวนถาม
ใช่ ตกลงสอบกับเขาคนเดียว
มีอาจารย์ลุงอาจารย์รุ่งค่ะแล้วก็มี MG เป็นอาจารย์หมูแล้วก็อีกคนนึงหนูไม่แน่ใจว่า
ถ้าสอบกับอาจารย์ก็คงจะดี
ก็ไม่มีครูใช่ไหม
หนูเห็นตารางยังไม่มี เดี๋ยวหนูเปิดดูอีก
เปิดดูดิ
มันในนั้นน่ะมันไม่มีแป้งมันเลยเหนียว
ไม่งั้นเดี๋ยว วันที่ 5 กันยาเหรอ
ใส่ถุงมือ 2 นาทีจริงๆนะนี่
วันที่ 9
9 กันยางั้นเดี๋ยวครูบอกเขาว่าเดี๋ยวครูมาช่วย
4 นาทีแล้วอ่ะ
ใส่ถุงมือ 2นาทีจริงๆนะนี่
เอง
ได้อันนี้ปุ๊บมึงใส่แป้งไปเยอะ เออใส่แบบครึ่งเลย
Sterile ใส่แป้งไม่ได้
เออ sterile ใส่แป้งไม่ได้เลยสิ
Sterile มัน
เออว่ะละลายไม่ได้เนาะ
เราก็ต้องแกะแล้วก็ใส่ต่อหน้าเนาะ
ถ้าถุงมือธรรมดาได้
อันนี้มันหมดแป้งแล้วไงใส่
ใส่
คือครับเออใส่
ใส่มันสักหน่อยหน่อย
ส่งไป
อ๋ออยู่ในพยาบาลพื้นฐาน
อืม ใช่ถูกแล้ว
ใช่ค่ะของวันที่ 9ยังไม่มี
แล้วมันมีวันอื่นไหม
ครับพี่
สูงสูงนะ
ทีนี้เดี๋ยวนะอันเนี้ย มันมีสองอย่างนะก็ เอาเป็นว่า ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวค่อยปูผ้าดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะแฉะบอกว่าครูสอนมาแบบนี้หนูฟาดก่อนจนกระทั่งเหลือก้อนสุดท้ายเอาผ้าวางไว้ก่อน
ฟาดก่อนเลยใช่ป่ะอันนี้คือฟาดก่อน ฟาดเลย
Mau kita dengan
แล้วน่ะมันจะเฉอะแฉะแล้วมันจะ
เออ อากิตาลีมาเลย
อาจารย์คะ
contaminate
Ambil yang kau ni.
ลากเข้าไปค่ะเราใช้ forceps ฟาด
ยกอันนี้ไปเลยใช่ไหม
ไปฟาดก่อนภาษา
ยกไม่ได้ contaminate
เออ
พูดว่าไปฟาดก่อนภาษามาเลย
หนูได้แต่หมุนมันนี้ไปได้
อืม
หนูสามารถที่จะ
เออ
จับข้างบนหนู sterilize แล้วหนูจับข้างบนจับข้างบน
พูดว่าอะไร
ลากไปจับเมโยลากเข้าไปใกล้ๆนั่นแหละค่ะ
บาซูบุริ
เรา sterilize
บุริ ฮะ
โอเค
บาซูบุริ
ถึงเวลาปุ๊บแต่เกมมันต้องกว้างกว่านี้อ่ะพอละ
บาซูบุริ
คืออะไร
ใช้ forceps นะมือนี้อย่าไปจับอะไรทั้งสิ้นนะกำไว้อย่างนี้
ล้างหีก่อน
โอเค
ไม่มีถังขยะ
มีแล้วคุณลากให้ไปแล้วอ่ะ
นี่สักเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ forceps นะอันนี้อันแรกเฮ้ยทำไมใช้หลายก้อน
อุ้ยเยอะเยอะ
อันเดียวอันเดียว
ฟ้าอย่าลืมนะขึ้นบอร์ดอาจารย์มีถุงมือ sterile นะ
แล้วเราจะเหลือก้อนสุดท้ายไว้
อย่าลืมนะ
อีกข้างหนึ่ง
อันนี้คือยังไม่ต้องรองผ้าใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งลองเพราะว่า
มัน
มันจะแฉะครูไม่ให้ลอง
มันกรูด
หนูก็ให้เหตุผลไปนะว่าอาจารย์สาวสอนว่ายังไม่ลองเพราะเดี๋ยวมันแฉะแล้วผ้ามัน contaminate แต่เราจะเอาไว้แค่ก้อนสุดท้ายเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราไปคุยกันกับอาจารย์อีกทีหนึ่ง
เรียกแข่งไอ้นะ
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ โอเควาง forceps แล้วมาปูผ้า
ไม่มีอีกก่อนเอาสำเร็จ
ก็ไป
วาง forceps แล้วปูเดี๋ยวตีเลยมาปูผ้า
อีกก้อนหนึ่ง
วางพอเสร็จแล้วปูผ้า
ปูผ้ารองก้นก่อนวิธีการเหมือนที่ครูบอก
มันยังไงวะเมื่อกี้
ปึ๊บเปิด
กางขึ้นสูงๆนะคะแล้วจับด้านใน กางขึ้นสูงๆจับ
เอออย่าจับด้านไหน
ดีค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมือแกต้องอยู่ด้านนี้ ไม่หนูจับใหม่
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
จับแล้วก็จุกไปเฮ้ยหนูต้องอยู่ข้างบน
คืออะไรมันก็คอน
มืออยู่ข้างล่างไม่ได้ มืออยู่คอนไปหมดดิหนู
หยุด
พับใหม่พับใหม่
ครับไม่ครับไม่ใจเย็น
มือหนูอยู่ข้างล่างหนูไปซุกมือหนูก็เลอะดี
ใจเย็นใจเย็น
เวลาที่หนูจะทำเนี่ยหนูจะต้องดูนะ
ดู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 เอาถ่ายถ่าย
ตอนนั้นหนูจับได้หมดแหละแต่ว่าพอมานั้นครูเห็นจะต้องจับมือหนูจะต้องอยู่ sterile อยู่ด้านบนแบบนี้หนูไปไว้ข้างล่างก็คอนเด็กเห็นไหมแล้วหนูก็วางอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยมัน get อ่ะทำ
เพราะว่าถุงมือ sterile แล้วไง
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ
ฟ้ามันตัวเล็กไงก็เลย
โอเค พออย่าให้คอนโอเคค่ะ บางคนนี่ให้ซุกเลยครูไม่ให้ซุกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันคอน
ก็ต้องยกผู้ป่วยให้
ยกสูงสูง มันไม่จำเป็นเดี๋ยวเรามีผ้าเจาะกลางอีกทีไง จับผ้าเจาะกลางด้านในเหมือนกันแล้ววางลงไป อย่าให้โดนขานะ ผ้านี่ก็ใหญ่โตมโหฬาร มืออย่ามาไว้ข้างล่าง
ข้างบนด้านในด้านใน
เออพลิกเออฝั่งนั้นเออนั่นแหละ
วางลงไป เดี๋ยวคอนด้วยแหละ
คอนเสิร์ต
ผ้ามันใหญ่เกินด้วยมันไม่ได้ควรจะใหญ่เนี่ยโอเคนี้จับได้แล้วนะคะจับข้างในมืออย่าไปโดนคอนนะ อ่ะ
8นาทีแล้ว
มันไม่ใช่คนเลย
ยังไม่สวมเลย
แต่
8 นาทีแล้ว
หนูอย่างนั้นไม่ได้ที่โดนตีกันก็เพราะอย่างเงี้ยมือบอลไงหนูจะไปจับอย่างนี้ได้ไหมอ่ะมัน contaminate
ไม่ได้จับข้างบน
มือ sterile แล้วอย่าไปทำแบบนั้น
ตรงนี้ไม่ได้ละ
เมื่อกี้หนูจับตรงไหนจับมุม
ตรงนี้
ไม่ต้องเลยอ่ะ อันนี้ครูถือว่าเป็นผู้ช่วยมาครูถึงได้ซุกข้างล่างไงถึงแม้มันจะเป็นหุ่นมันก็ต้องทำให้เห็นว่าซุกข้างล่างอ่ะโอเค
ยกข้างบน ยกเฉียง
มือสไตล์นะจับข้างบนได้
เอางี้เดี๋ยวถ้าสอบนะไม่ต้องยกผ้านั้นเพราะว่าหนูอาจจะตกหนูเอาแค่นี้พอ
ไม่จับข้างบนห้ามจับข้างล่าง
ยกไอ้นู้นมา เดี๋ยวนะหนูอันนี้ไว้ข้างบน สำลีเหลือก้อนหนึ่งใช่ป่ะ
สำลีหมดแล้ว
หมดได้ไงอ่ะ
ใส่ไม่ครบ
เอาใส่อีกก้อนหนึ่งหนูเอาชามใหญ่มาเอาชามใหญ่ลงมา โอเค
เอาใส่
เอาแคทมา
อันนู้นไม่ใช่เหรอ
หล่อสายให้เรียบร้อย
ต้องจับ
เอาแคทหล่อสายเสร็จเอาก๊อตทิ้ง แล้วเอาสายใส่ในนี้ โอเคนั่นแหละ คราวนี้หยิบสำลี มือนี้แหวก เลย แล้วห้ามปล่อยแหวกเลยค่ะแล้วปาดลงมาถึงแอนัสเลย
เฮ้ยขอโทษนะคะอาจารย์
แล้วก็ทิ้งไปเลย จากนั้นมือนั้นน่ะ เวลาทิ้งขยะหนูต้องระวังห้ามลงไปจิ้มอย่างนั้นนะถึงเวลาปุ๊บต้องสูงพอจับนี้เลย จับแล้วก็ใส่ลงไปค่ะรูบนเลย เดี๋ยวฝึกกันนะ ใส่รูบนเลย ถ้ามันนั้นปุ๊บก็ผลักขันเข้าไปใกล้ๆได้ หนูก็ผลักขันเข้าไปนั่นแหละใส่ไปค่ะ เวลาฝึก เวลาฝึกกับอาจารย์เวลา